พี่นัทคะอยากให้พี่นัทแนะนำต้นพันธุ์ที่ทนโรคได้ดีให้กับมือใหม่ที่กำลังอยากจะปลูกทุเรียนหน่อยค่ะ ควรแนะนำเป็นพันธุ์ไหนดีคะ
ทุเรียน ที่ปลูกง่ายนะครับหนึ่งเลยทุเรียนเบญจพรรณทุเรียนโบราณนะครับปลูกง่ายครับพวกกบ กบต่างๆนี่ปลูกง่าย ถ้าเป็นพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา ต่อจากกบก็จะเป็นพวกชะนี ชะนี กระดุม พวงมณี ปลูกง่ายก้านยาวผมว่าปลูกยาก
ค่ะ
หมอนทองปลูกธรรมดาไม่ยากไม่ง่าย ส่วนพันธุ์ใหม่ๆที่แนะนำตัวพันธุ์นอกนะครับ ถ้าเอาปลูกขึ้นง่ายสุดๆเลยนะครับไม่เน้นว่าคุณภาพจะอร่อยมากแค่ไหนนะครับแดงอินโด
แดงอินโด
ใช่ปลูกง่ายมากทนด้วยครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยอันนี้ก็เป็นพันธุ์เบญจพรรณนะครับอันนี้เรียกว่า กบสุวรรณนะครับเนื้อเหลืองมากนะครับตัวนี้เหลืองทองเลย นี่ครับต้นสวยๆแต่ว่ามันจะมีเฉพาะกิ่งข้างนะครับกบสุวรรณพันธุ์เบญจพรรณส่วนมากเป็นกิ่งข้างนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ครับผมแบ่งไปในราคาต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ความสูงอยู่ประมาณเมตรสามสิบนะครับประมาณคางนะครับสวยๆเลยกำลังถอดยอดเลยครับรากเดินดีแล้วนะครับแผลติดดีแล้วครับตัวนี้ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ หนึ่งร้อยต้นนะครับ มีหนึ่งร้อยต้นนะครับค้ากันแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าเล็กแล้วนะครับเป็นกิ่งข้างนะครับ ความสูงก็ประมาณคางผมนะครับน่าจะประมาณสักเมตรสามสิบได้นะครับเมตรสามสิบเมตรสามห้าโดยประมาณนะครับ บางต้นก็ท่วมหัวผมนะครับ เมตรหกสิบห้าเมตรเจ็ดสิบนะครับ ก็คือจะอยู่ระยะนี้นะครับ อันนี้ผมแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับที่เคยเอาไปปลูกแล้วนะครับหรือเพื่อน คนใหม่ๆนะครับลูกค้าใหม่ๆที่ยังไม่เคยปลูกนะครับ ไม้นี้เลี้ยงมาสมบูรณ์ยังไม่มีใครคัดเลยนะครับ ผมคิดแค่ร้อยหกสิบบาทครับ หนึ่งต้นร้อยหกสิบบาทนะครับ
เป็นพันธุ์อะไรคะพี่นัท
มีหมอนทองอย่างเดียวนะครับตัวนี้ ต้นสวยๆนะครับอวบๆนะครับไม้สมบูรณ์มากถุงเบอร์สิบสองนะครับ ตัวนี้นะครับคิดแค่ร้อยหกสิบบาทนะครับ
กิ่งข้างนะคะ
ครับผมตัวนี้นะครับท่านเอาไปถึงนะครับสามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับ ถ้าท่านขนส่งไปไม่ไกลมากนะครับประมาณสักร้อยสองร้อยสามร้อยกิโลนะครับแต่ถ้าไกลมากนะครับ ก็อยากให้เอาไปพักทิ้งไว้สักสองสามวันนะครับเบยแดดไว้ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ควรเอาเข้าร่มนะครับผมแล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ให้เปียก เพียงพอนะครับ สาเหตุที่ทำไมถึงไปไกลๆมากๆห้าหกร้อยโลอย่างเชียงใหม่เนี่ยบางทีมันทับกันไปมันอาจจะกระทบกระเทือนนะครับก็ไปตั้งพักสักนิดนึงนะครับแต่ว่าการขนส่งของเรานะครับไปโดยรถตู้ทึบหรือว่าไปในรถรั้วนะครับ แต่เราก็จะทำการ คุมทำการห่อให้อย่างดีนะครับผม ลูกค้าเอาไปส่วนมากก็จะไม่ผิดหวังนะครับถ้าไม้แบบนี้นะครับโตดีแน่นอนครับเลี้ยงใหญ่เลี้ยงงามนะครับดูใบครับ โตดีนะครับลำต้นอ้วนนะครับ เดี๋ยวอันต่อไปก็จะพาไปดูไซส์ไหนลองตามมาครับอันนี้ก็เป็นหมอนทองกิ่งกระโดงของเรานะครับกิ่งสวยๆนะครับท่านใดที่หาไม้กระโดงอยู่นะครับสมบูรณ์ดีนะครับรากยังไม่ขดนะครับลองเข้ามาดูนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับตัวนี้ แล้วก็มีหมอนทองกระโดงที่ราคาสองร้อยบาทอยู่นะครับนิดหน่อยนะครับลองมาชมกันนะครับตัวนี้ก็เป็นหมอนทองกิ่งกระโดงนะครับมีตั้งแต่แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับใครมาก่อนก็เลือกได้ก่อนเลยไม้ตัวนี้อายุประมาณแปดเดือนนะครับแปดเดือนเก้าเดือนไม่เกินนี้นะครับรากยังสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ใบก็เลี้ยงไว้ ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้ ครับอันนี้ก็เป็นหมอนทองกิ่งกระโดงนะครับพุ่มสวยๆนะครับ แต่ว่ามีไม่มากนะครับตรงนี้มีอยู่ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับขายต้นละสองร้อยบาทนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้ไปลองปลูกดูนะครับหมอนทอง กิ่งกระโดงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม้ถุงเบอร์สิบสองนะครับพร้อมปลูกได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมเบญจพรรณบ้างครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็ ผ่านมานะครับ หมอนทองกิ่งกระโดงกิ่งข้างนะครับ เสริมรากนะครับตัวนี้เป็นตัวเล็กไซส์มินิของเรานะครับแต่ยังไม่พร้อมจำหน่ายนะครับยังไม่พร้อมปลูกอีกหนึ่งเดือนนะครับท่านใดอยากได้มารับไปนะครับต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับความสูงก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนณปัจจุบันนี้นะครับอีกหนึ่งเดือนก็น่าจะยาวกว่านี้นะครับ ตัวนี้ แบบนี้ก็ปลูกโตเร็วนะครับไม้เล็กๆนะครับแต่ว่าท่านจะต้องดูแลฉีดพ่น ปุ๋ยพ่นยาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไม้เขาต้นเล็ก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใบเขามีจำนวนน้อยนะครับเนี่ยครับอันนี้คือเพี้ยไฟกินนะครับพอเพี้ยไฟกินเสร็จปุ๊บเขาจะไปแตกด้านล่างเนื่องจากระบบรากเขาดีเขาจะแตกกิ่งเยอะ ตัวนี้เราต้องตัดทิ้งเลยครับ แล้วก็เลี้ยงยอดนี้นำขึ้นมาใหม่เพียงยอดเดียวนะครับถ้าไม่งั้นนะครับเขาจะเป็นกระจุกกระจุกเลย ครับถ้ายอดที่ไม่ถูกแมลงกินมันก็จะสมบูรณ์แบบนี้นะครับ อย่างนี้เอาไปปลูกประมาณ ปีหนึ่งนะครับก็ตกตั้งพุ่มเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นหมอนทอง กิ่ง กระโดง รวมกับกิ่งข้างนะครับ รากเสริมมาแล้วเดือนเศษๆนะครับถ้ารวมเดือนหน้าอีกหนึ่งเดือนนะครับก็จะเป็นสองเดือนเศษซึ่งพอรากทำงานคู่เต็มที่นะครับเขาก็จะแตกตัวไวเลยโตเร็ว การเลี้ยงของเรานะครับก็จะมีการให้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับทางใบก็ฉีดยาอยู่เดือนละประมาณสามครั้งนะครับผมรับรองว่าต้นสวยทุกต้นนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหมอนทอง ส่วนตรงนี้ก็เป็นหนามดำนะครับที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดือนหน้าพร้อมจำหน่ายแต่ถ้าตอนนี้นะครับของรุ่นเดิมก็หรือรุ่นใหม่ที่ทยอยจำหน่ายก็มีแล้วนะครับอยู่ด้านหน้าลูกค้าไปปลูกก็ติดใจนะครับตามกลับมาซื้อใหม่ ว่ามันแตกดีครับแตกเร็วกว่าไม้ตอเดียวนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นพันธุ์เบญจพรรณนะครับอันนี้เรียกว่า
ค่ะ
กบสุวรรณนะครับเนื้อเหลืองมากนะครับตัวนี้เหลืองทองเลย นี่ครับต้นสวยๆแต่ว่ามันจะมีเฉพาะกิ่งข้างนะครับกบสุวรรณพันธุ์เบญจพรรณส่วนมากเป็นกิ่งข้างนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ครับผมแบ่งไปในราคาต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ความสูงอยู่ประมาณเมตรสามสิบนะครับประมาณคางนะครับสวยๆเลยกำลังถอดยอดเลยครับรากเดินดีแล้วนะครับแผลติดดีแล้วครับตัวนี้
กบสุวรรณนะคะ
ครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีนะครับชะนี เสริมราก มีชะนีมีนกหยิบนะครับนกหยิบหรือหมอนเขียวนะครับที่เมื่อก่อนเขาเรียกกันนะครับตัวนี้ก็จะลูกใหญ่นะครับเนื้อจะคล้ายๆหมอนแต่ว่าเม็ดจะโตนิดนึงนะครับนกหยิบเป็นทุเรียนพันธุ์เบานะครับนกหยิบนะครับ
พีทเพิ่งได้เคยทานปีนี้นะคะพีทว่าอร่อยนะคะสำหรับพันธุ์นกหยิบนะคะ
ครับถ้าคนไม่เคยทานก็จะอร่อย
ค่ะ
ครับผมแต่ถ้าใครเคยกินหมอนมาก่อนก็อาจจะแพ้หมอนหน่อยๆนะครับ
<laughs> ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นก้านยาวนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับก้านยาว
ก้านยาว
ครับผม
ก้านยาวกิ่งข้างไหมคะพี่นัท
ก้านยาวจะมีแต่กิ่งข้างครับ แล้วก็ข้างในสุดนี่ครับเป็นชะนีครับ เป็นชะนี ชะนีไข่ ครับ ต้นสวยๆเลยครับกำลังถอดยอดเลยครับเนี่ยพอรากติด พอแผลติดรากเดินดีครับเขาจะเริ่มถอดยอดเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยได้เพราะว่าของเราเนี่ยในระหว่างที่ทำเราจะไม่ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่า บาง ตัว บางต้น แผลมันจะเน่านะครับ หรือบางทีมันไม่เน่าแต่รากมันไม่เดินครับมันจะไปเสียทีหลังนะครับผม อันนี้ก็ได้หลายพันแล้วนะครับได้ นกหยิบ ชะนี ก้านยาว กบสุวรรณ ครับก็จะพาเดินไปดูอีกนะครับเผื่อว่ามีอะไรที่สามารถ
ค่ะ
เอามาแบ่งกันได้นะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นพวงมณีของเรานะครับพวงมณีความสูงก็เมตรยี่สิบเมตรสามสิบนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะปลูกอยู่ที่สี่ปีนะครับเริ่มออกลูก พวงมณีจะเป็นทุเรียนที่ลูกเล็กนะครับเนื้อละเอียดมากมีความหวานความอร่อยในตัวเขาเองเยอะเลยอร่อยผมว่าอร่อยกว่าชะนีอร่อยกว่ากระดุมนะครับอร่อยกว่าก้านยาวแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าใครไม่กินเอา ไม่เน้นความหวานไม่เน้นความละเอียดนะครับก็จะถูกใจ หมอนทองจะถูกใจก้านยาวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นทุเรียนเข่งของเรานะครับตัวนี้เป็นเข่งเสริมรากนะครับสามราก แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้เลี้ยงแดดร้อยนะครับใบก็จะมีด่างต้นนี้ก็เป็นไม้สวยๆนะครับชุดนี้ก็ เตรียมรอขึ้นรถให้ลูกค้านะครับเอามาตากแดดให้ลูกค้าบอกว่าขอตากแดดหน่อยเพราะว่าจะทำการ เอาไปถึงพักแค่วันสองวันก็จะปลูกเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ไม่ไกลนะครับระยะร้อยกว่ากิโลนะครับไซส์นี้นะครับก็จะไปทั้งหมดนี่เลยเราก็เลือกให้ลูกค้านะครับตัวนี้ลูกค้าไม่ได้มาเลือกเองนะครับอันนี้ก็จะทำการเลือกแล้วก็จัดส่งไปให้ลูกค้านะครับ ทั้งหมดตรงนี้ก็คันนี้รู้สึกจะประมาณ ยี่สิบห้า ต้นนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ลูกค้าเลือกปลูกที่ระยะแปดคูณแปดเมตรนะครับ ตรงนี้เราได้มีการไปดูพื้นที่ให้นะครับ ไปดูการเตรียมดินให้นะครับ ส่วนระบบน้ำการทำสแลนพรางแสง บางส่วนนะครับ ลูกค้าอยากจะเทียบว่าพรางแสงกับไม่พรางแสงเป็นยังไงขอทำครึ่งไม่ทำครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ลูกค้าจะดำเนินการทำเองนะครับ
พี่นัทมีบริการอ่า ปลูกให้ด้วยไหมคะถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆ
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ปลูกให้นะครับ ถ้าไม่ระบุวันเป๊ะนะครับ เพราะว่างานมันก็ค่อนข้างเยอะครับ บางที ไปปลูกแบบนี้นะครับ ต้องไปถึงสามคนนะครับ อย่างน้อยสามคนสี่คนนะครับ
ค่ะ
ถึงจะไปปลูกแค่ ยี่สิบสามสิบ ต้นก็ใช้เวลาเป็นวันสองวันนะครับ บางทีนะครับ ก็จะดูเป็นเคสๆไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเข้าออกสะดวกนะครับ ไม่ยกไกลมากเราก็รับไหวนะครับ แต่ถ้าบางทีมันต้องแบกเข้าไปในพื้นที่ที่ ไกลๆรถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับ เราก็อาจจะไม่ได้รับนะครับ แต่ว่าเรื่องการส่งนะครับ เรามีบริการรับส่งให้นะครับ ตามระยะทางเลยครับผม ค่าขนส่งก็ไม่แพงนะครับ อย่างวันนี้ที่เราไปส่งแถวเอ่อ อะไรนะ ปักธงชัยครับ ก็ค่ารถอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ สระบุรีก็ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้ครับ
ที่สวนของพี่นัทนะคะจะมีอ่าจัดส่งต่างจังหวัดเฉพาะเป็นแบบ เหมากงแล้วก็เหมารถนะคะแบบใส่ตะกร้าแบบกล่องหนึ่งสองสามต้นแบบนี้ไม่มีนะคะ
ครับ ก็ มีเหมากงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราคาเดียวทั่วประเทศ เหมาะสำหรับท่านที่ซื้อตั้งแต่ ห้า ต้น สิบ ต้น ไปจนถึง ห้าสิบ ต้น ในไซส์ที่มันใส่ได้นะครับ ถ้าท่านอยู่ไกลแต่ซื้อไม่มาก วิธีส่งกงจะปลอดภัยแล้วก็ประหยัดที่สุด แต่ถ้าท่านซื้อเป็นไซส์ใหญ่โตหน่อย แล้วก็มีจำนวนสัก สี่ห้าสิบ ต้น ร้อยต้น ไปรถเหมาก็ได้นะครับ อย่างเชียงใหม่นะครับ รถก็วิ่งอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย หกพัน นะครับ แล้วแต่เราจะหารถได้นะครับ ถ้าเป็นขอนแก่นนะครับ เขาก็วิ่งอยู่ประมาณ สี่พัน ครับ ปทุมก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นนทบุรีก็ สองพัน นะครับ ระยะทางที่เราส่งประจำก็จะอยู่ประมาณนี้ ระยองก็วิ่งกันอยู่ประมาณ สองพัน อะไรประมาณนี้ครับ ลูกค้าที่มาซื้อๆไปก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ ก็จะมีส่วนน้อยนะครับที่ มีการเกิดการเสียหาย บางคนผมคุยๆแล้วก็ เขาไม่เป็นจริงๆนะครับ ผมก็มีการชดเชยให้บ้างตามความเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าบางคนเนี่ยไม้ปิ๊งสวยมากอะไรไปเรียบร้อย แต่ไปเกิดความผิดพลาด บางที ด้วยระยะเวลาที่เอาไปหรืออะไรเงี้ยมัน นานแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ ชดเชยให้ได้นะครับเราก็จะเลือกดูเป็นคนๆไปนะครับเอาตามความเหมาะสมครับ ท่านอยู่ได้เราอยู่ได้นะครับเราก็ไม่ได้ขายไม้แบบขายแล้วทิ้งไม่ได้ขายแบบไม้อะไรก็จับขายหมดนะครับ ไม้เราก็เน้นไม้ค่อนข้างสวยนะครับบางที ไม้ ไม่พร้อมต้นดีนะครับเราก็ไม่ให้ไปนะครับก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกประมาณเดือนสองเดือนนะครับมันก็กลับมาสวยมันก็แข็งแรงเดี๋ยวเราค่อยขายใหม่นะครับผม แล้วก็ท่านใดที่อยากปลูกมูซันคิงนะครับต้นเล็กๆนะครับเราก็มีขายอยู่นะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับมูซันคิงนะครับเป็นกิ่งข้างสวยๆเลยครับเนี่ย ความยาวนะครับตั้งแต่เนี่ยครับเจ็ดสิบได้ครับ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนะครับผมขายอยู่ต้นละหกสิบบาทนะครับ ท่านใดอยากเอาไปลองปลูกดูนะครับสี่ปีนะครับเป็นลูกสามปีครึ่งต้องดินดีนะครับเป็นลูกได้เหมือนกันนะครับรสชาติอร่อยเลยนะครับมูซันคิงนะครับ เนื้อเหลืองเข้ม เนื้อออก เป็นครีมนะครับหวานมันนะครับตัวนี้ ที่ประเทศจีนนะครับนิยมซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับกิโลละพันนะครับเขาซื้อบ้านเราโลละสามร้อย
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบไปขายพันหนึ่ง ก็ ราคาค่อนข้างสูงนะครับถือว่าเป็นทุเรียนเกรด เอ สำหรับเมืองจีนเลยนะครับมูซันคิง ถ้าหมอนทองบ้านเราไปอยู่เมืองจีนก็จะเป็นเกรดรองๆนะครับสำหรับกินบริโภคทั่วๆไปนะครับหมอนทองนะครับ ก็ลองเทียบกันดูอันนี้ก็เป็นทุเรียนประจำของประเทศมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ประเทศไทยจะต้องหาพันธุ์ที่พัฒนาหรือขายไป ยังเมืองจีนให้ สู้กับเขาได้นะครับตอนนี้คนไทยก็มาปลูกมูซันคิงกันเยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นต้นสาวนะครับห้าปีหกปีนะครับบางที่ก็ประสบความสำเร็จดีบางที่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปเพราะว่า มันก็เพิ่งผ่านมือการทำลูกของบ้านเรามาประมาณสองฤดูกาลเท่านั้นนะครับผม
พี่นัทคะอยากให้พี่นัทแนะนำอ่าต้นพันธุ์ที่ทนโรคได้ดีให้กับมือใหม่ที่กำลังอยากจะปลูกทุเรียนหน่อยค่ะ ควรแนะนำเป็นพันธุ์ไหนดีคะ
ทุเรียน ที่ปลูกง่ายนะครับหนึ่งเลยทุเรียนเบญจพรรณทุเรียนโบราณนะครับปลูกง่ายครับพวกกบ กบต่างๆนี่ปลูกง่าย ถ้าเป็นพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา ต่อจากกบก็จะเป็นพวกชะนี ชะนี กระดุม พวงมณี ปลูกง่ายก้านยาวผมว่าปลูกยาก
ค่ะ
หมอนทองปลูกธรรมดาไม่ยากไม่ง่าย ส่วนพันธุ์ใหม่ๆที่แนะนำตัวพันธุ์นอกนะครับ ถ้าเอาปลูกขึ้นง่ายสุดๆเลยนะครับไม่เน้นว่าคุณภาพจะอร่อยมากแค่ไหนนะครับแดงอินโด
แดงอินโด
ใช่ปลูกง่ายมากทนด้วยครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย
เนื้อจะเป็นสี
เนื้อออกสีแดงๆบ้างเป็นรุ้งบ้างเป็นส้มๆบ้างครับ
ค่ะ ดอกเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ
ครับดอกชมพูใช่ครับ แล้วก็มูซันคิงกับหนามดำเนี่ยผมว่าสูสีกันแต่มูซันคิงเนี่ยจะตอบสนองต่อน้ำต่อปุ๋ยได้ไวนะครับมันจะถอดยอดอ่อนบ่อย
ค่ะ
ครับก็ต้องควบคุมดูแลในช่วงระยะเวลาการติดผลให้ดีนะครับไม่ต้องให้น้ำเยอะ ครับ ส่วนหนามดำหนามดำก็อร่อยดีนะครับเนื้อเป็นครีมเป็น หวานมันนะครับ เหมือนไอติมนะครับเก็บแช่เย็นไว้กิน ได้โดยไม่ต้องทิ้งสำหรับการกินไม่หมดแต่ถ้าเป็นหมอนทองเป็นชะนีนะครับเอาใส่ตู้เย็นออกมากินมันไม่อร่อยแล้วนะครับ แต่มูซันคิงกับหนามดำถือว่าอร่อย อ่าส่วนตัวผมกินเมื่อก่อนตอนหกปีที่แล้วผมกินหนามดำซื้อลูกเข้ามาผมว่าธรรมดาเฉยๆ แต่ปัจจุบันเนี้ยพอเราผ่าของเรามาเองเรามีลูกของเราเองเราผ่ามาหลายๆลูกเรากินเปรียบเทียบกันดูให้มันรู้จริงๆแล้วถ้ามันสมบูรณ์ดีสมบูรณ์เต็มที่เม็ดมันจะเล็ก
ค่ะ
เนื้อมันจะ เหนียวมากมันจะละเอียดมันไม่เหมือนทุเรียนที่แบบให้น้ำเยอะๆให้แบบไม่สม่ำเสมอแบบนั้นแกะออกมาเนื้อจะเหนียวเหมือนกันจะเป็นครีมเหมือนกันแต่มันจะเป็นครีมแบบมีความรู้สึกกินแล้วมันเหมือนกับมีน้ำข้างในเยอะเกินไปก็จะไม่อร่อยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับการทำให้มีคุณภาพต้อง ทำให้ พอดีแล้วก็ให้ต่อเนื่องนะครับบางทีก่อนเราจะเก็บทุเรียนอ่ะบางทีเราไปให้ปุ๋ยเจ็ดวันสิบวันแล้วเราเก็บ อ่าเท่าที่ผ่านมาที่ผมเคยดูผมว่าเนื้อมัน กระด้างเนื้อมันไม่โอเคแต่ถ้าเราให้มาสักยี่สิบห้าวันก่อนเก็บยี่สิบสองวันอย่างเงี้ยเราให้ปุ๋ยให้น้ำลดสม่ำเสมอเราให้ครั้งเดียวปุ๋ยก่อนเก็บ เราให้น้ำให้เพียงพอเสมอ ก่อนเก็บสักสี่วันห้าวันเรา ทิ้งน้ำ หรือเบาน้ำลงอาจจะไม่ทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เบาลงไปเกินครึ่งเพื่อรักษาต้นด้วยคุณภาพของทุเรียนตรงนี้จะอร่อยมากเท่าที่ผมเคยทดลองทำมามันจะได้ประมาณนี้นะครับ
กินแบบแช่เย็นน้ำดำพีชลองแล้วอร่อยจริงค่ะ
ครับ
คือแบบถ้าถ้านิ่มถ้าเกิดเป็นพันธุ์อื่นก็ก็จะเป็นปลาร้าไปเลยอย่างนี้เนาะเอาไปแช่มันก็จะไม่อร่อย
ครับ
แต่พี่นัทบอกว่ากินกินเย็นๆมันจะอร่อยเลยลองไปแช่ดูโอ้โห อันนี้อร่อยจริงค่ะ
ครับผมลองแช่ไว้สองสามลูกไว้ให้ลูกค้าเวลาผมให้ลูกค้าชิมผมจะชิมด้วยกันกลัวลูกค้าโกหก
ค่ะ ค่ะ
บางคนชิมไปเนี่ยบางทีเรารู้ว่าทุเรียนของเราลูกนั้นนะไม่เต็มที่หรอกแต่เราไม่มีให้ลูกค้าชิมลูกค้าชิมกินกินไปเม็ดแรกหยิบเม็ดสองไปผมถามว่าอร่อยไหมลูกค้าบอกอร่อย <laughs> แต่ผมชิมเนี่ยก็คือมันธรรมดาเพราะว่าเราเป็นคนกินทุเรียนหมอนทองเป็นหลักมันชอบผมชอบเนื้อเยอะชอบหวานแต่ว่าหนามดำก็จะเป็นประเภทเนื้อเยอะเหมือนกันถ้าสมบูรณ์เต็มที่แต่ความหวานของมันจะหวานกลางๆถึง
ค่ะ
ไม่ถึงหวานมากและเนื้อมันจะละเนื้อมันละเอียดมันละมุนมันละลายในปากมันไม่มันมีเส้นใยครับมันไม่มันไม่เหมือนหมอนทองหมอนทองมันฉีกเป็นหนังไก่มันคนละแบบกันแต่ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็น
ค่ะ
กินไม่หมดนะครับไปใส่กล่องพลาสติกแช่ตู้เย็นไว้สักหนึ่งวันสองวันจะฟิตก็ได้ไม่ฟิตก็ได้นะครับ ท่านปล่อยให้มันเนื้อกำลังกินนะเหมือนกับว่าถ้าไม่ฟิตมันเย็นๆเอาออกมาเอาช้อนตักกินเนี่ย มันเหมือนไอติม มากเลยครับจะบอกว่าไอติมสเวนเซ่นมันก็จะเกินไปครับผม
อันนี้อร่อยจริง <laughs> เดี๋ยวจะว่าแบบอุ๊ย
ครับ
ทำไมอวยพันธุ์นี้จังเลย
ครับ
ก็ต้องลองนะคะถึงจะรู้
ครับบางคนบางท่านผมส่งลูกไปให้ชิมให้ทานผม มีความรู้สึกแล้วท่านไม่เม้นกลับมาแสดงว่าทุเรียนไม่โอเค
ค่ะ
แต่บางทีที่ผมส่งมาให้บางคนเขาเม้นมาเขาโทรมาหาเขาบอกว่าเขาซื้อต้น เขาบอกว่าเนี่ยรสชาติที่เขาโอเคที่เขาต้องการก็เข้าใจได้ว่าบางต้นที่เราตัดส่งให้ลูกค้าไปเนี่ยบางต้นมันลดน้ำเยอะ ต้นมันหน้าแล้งเนาะมันขาดน้ำ บางวันเรามีน้ำลดได้ทุกวันแต่หรือวันเว้นวันแต่บางวันน้ำเราไม่เพียงพอเราอาจจะลดสามวันทีสี่วันทีเราเห็นต้นมันเหี่ยวมันเฉาเราก็ไปอัดน้ำมันเยอะมันก็ส่งผลให้ยังลูกทุเรียนไม่ดีแต่ว่าปีนี้เราได้ทำการเจาะบ่อบาดาลเพิ่มอีกสองบ่อคิดว่าปีหน้าหนามดำท่านจะต้องได้กินอร่อยกว่านี้
ค่ะ
หรือปีนี้คิดว่าอีกสองอาทิตย์หรืออาทิตย์ครึ่งนะครับโดยประมาณเราจะมี ให้ชิมอีกรอบนึงนะครับถ้ามีเวลามากพอนะครับวันนั้นเดี๋ยวเราอาจจะเชิญพวกท่านนะครับหลายๆคนที่อยากจะลองชิมนะครับ มาแบ่งกันชิมนะครับคนละเม็ดครึ่งเม็ดนะครับอาจจะได้ไม่เยอะนะครับเผื่อใครอยากชิมหนามดำนะครับผมมีอยู่อีกประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด ลูก ถ้า ตรงจังหวะมันอยู่พายุไม่เอาไปก่อนนะครับ หรือไม่มีใครมาขโมยขโมยไปก่อนผมจะเอามาแบ่งเพื่อนๆชิมนะครับ คลิปนี้ก็ยาวมาเลยตั้งแต่เรื่องพันธุ์เรื่องอะไรมาจนมาลูกทุเรียน
<chuckles> ค่ะ
ครับ
พี่นัทคะตระกูลกบที่นี่มีอะไรบ้างนะคะกบ
ตอนนี้กบที่มีลูกผมเหลือกบชายน้ำอย่างเดียวแต่ว่ากบชายน้ำของผมมันถูกเลี้ยงรอบข้างด้วยกิ่งพันธุ์
ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะอร่อยเพราะว่าน้ำโตเนื่องจากว่าเราลดน้ำพวกนี้แล้วมันไหลไปเราคุมน้ำไม่ได้เราไม่สามารถคุมน้ำได้แต่ว่าเราก็ไม่มีที่ที่จะเลี้ยงต้นพันธุ์ก็เลยจำเป็นต้องไปตั้งไว้ใกล้เคียงแล้วก็เปิดน้ำทุกเช้าต้องเปิดยี่สิบนาทีระบบสปริงเกอร์รอบต้นทุเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะไม่อร่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะมีมาชิมกันนะครับครับผม
ค่ะ
ครับก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็เย็นแล้วนะครับก็ขอ ลาเพื่อนๆลาทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้ท่านไหนสนใจต้นพันธุ์นะคะโทรหาพี่นัทได้เลยนะคะ